สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธี การวิเคราะห์แบบจำลองเวกเตอร์นะคะ ขั้นแรกเลย ให้เปิดโปรแกรม รอสักครู่นะคะ กดโอเค เหมือนเดิมค่ะ เหมือนในคลิปก่อนๆ ให้ไปแอดข้อมูล ของเราที่เราจะใช้งานเข้ามา เมื่อแอดเข้ามาแล้วนะคะ ให้ไปที่ไฟล์ป่าสัก ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ ตั้งชื่อว่าโปรเจกต์ค่ะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปดึง ข้อมูลออกมา ให้ดึงข้อมูล เอ ห้าหนึ่งสามแปด ไอ แล้วก็ โอเค แล้วก็ เอ ห้าสองสามแปด ไอ สามตัวนะคะ แล้วก็ ห้าสองสามแปด ไอ วี และตัวสุดท้าย ห้าสองสามเก้า ไอ นะคะ เป็น ไอ ตัวเดียว เมื่อเราดึงข้อมูลออกมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Geoprocessing นะคะ แล้วก็ไปที่ ตัวแถบเครื่องมือ Merge รอสักครู่นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้มาให้ทำให้เราทำการเซตตั้งค่า ให้เราดึงข้อมูลทั้งสี่ตัวนี้ เข้ามาเลยค่ะ เมื่อดึงข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Output Dataset ทำการเซฟ ตั้งชื่อว่า เอ เอ็ม ดี เซฟนะคะ หลังจากนั้นก็ให้กดโอเค เพื่อนๆรอโหลดข้อมูลสักครู่นะคะ อ่า เมื่อข้อมูลมาเสร็จแล้ว ขั้นต่อไป ให้เราลากข้อมูล ในไฟล์ป่าสักแต่เป็นโค้ดนะคะ ให้ไปที่โค้ด ลากออกมาเลยค่ะ ลากรูอำเภอนะคะ ออกมา รูโพวิน แล้วก็ รูทำ เมื่อลากออกมาเสร็จแล้วให้เราทำการจอยกับ ตัว เอ เอ็ม บี ทั้งสามตัวเลย เรามาทำการจอยรูอัมก่อน ให้คลิกขวาที่ เอ เอ็ม บี นะคะ ไปที่ Join and Relate ก็ให้ไปที่ Join ช่องแรกให้เพื่อนๆใส่เป็น Pro ไอ ดี ช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ เราไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็ช่องที่สามเหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนคลิกโอเค No ต่อไป มา ตัวที่สอง ไปที่ เอ เอ็ม ดี นะคะ แล้วก็คลิกขวาไปที่ Join and Relate แล้วก็ไปที่ Join แล้วก็ให้เซตการตั้งค่านะคะ เป็น เอ เอ็ม พี ไอ ดี นะคะ แล้วก็ตัวที่สองเหมือนเดิม ส่วนตัวที่สามก็เหมือนเดิมให้คลิกโอเค เสร็จแล้วเราไปจอยตัวที่สามกันค่ะ รูทำ คลิกขวานะคะ เหมือนเดิมเลยไปที่จอย ให้เลือกเป็น เอ เอ็ม พี ไอ ดี แล้วก็ตัวที่สองกับตัวที่สามเหมือนเดิมคลิกโอเคค่ะ เมื่อเราทำการจอยเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เราไปลากข้อมูลส่วนที่เป็นเดมมา ลากเข้ามาใส่เลยค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ ก็จะมีข้อมูลเดมอยู่ ในตัวของ เอ เอ็ม บี เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัด เมื่อเราลากมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่แท็บเครื่องมือค่ะ Geoprocessing และให้ไปที่ Buffer และเซตการตั้งค่า ช่องแรกให้เพื่อนๆใส่ตัว dem ตั้งชื่อเป็น admin ห้าร้อย save ส่วนตัว liner unit ให้เพื่อนใส่ ห้าร้อย นะคะ ส่วนหน่วยเป็นเมตรเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนอื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ โอเคค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าเมื่อเราทำการตั้งค่าเซตเสร็จแล้ว แล้วเราโอเค ตัวข้อมูลก็จะขึ้นมา แล้วก็สีก็จะเปลี่ยน ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลหลังจากที่เราตั้งค่าไปแล้ว ต่อไปนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลากการใช้ประโยชน์ที่ดิน ข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินออกมา ทั้งสี่ตัวเลย เมื่อลากออกมาเสร็จแล้วนะคะ เมื่อลากออกมาเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆไปที่ฟังก์ชัน geoprocessing เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่ merge แล้วก็ให้เซตการตั้งค่า ให้เราดึงตัวข้อมูลของการใช้ประโยชน์ที่ดินออกมาให้หมดเลยทั้งสี่ตัว แล้วให้ทำการเซฟ ให้ตั้งชื่อว่า Lu เมื่อเซตค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกโอเค ให้เพื่อนๆสังเกตว่าในช่อง Table of Content จะมีชั้นข้อมูลของ Lu ขึ้นมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำการเหมือแล้วก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะคะ ให้เรามาลากข้อมูลส่วนต่อไปเลย ก็คือ Lu Code นะคะ ลากเข้ามา เมื่อเราลากเข้ามาเสร็จแล้ว เราจะทำการ จอย ก็ให้ไปคลิกขวาที่ Lu Code นะคะ จากนั้นให้ไปที่ จอย ช่องแรก ให้ใส่ Lu Code ช่องที่สอง ให้ใส่ Lu Code เหมือนกัน ช่องที่สองนะคะ เราก็เลือก Lu Code เหมือนเดิมนะคะ ส่วนช่องที่สามก็ให้เลือก Lu Code อีกเช่นกัน เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็คลิกโอเค ต่อไปนะคะ เรามาทำขั้นต่อไปกันเลย ให้ไปที่ Geoprocessing และไปที่คำสั่งคลิป Input ให้เลือกเป็น Rule นะคะ ส่วนตัวนี้คลิปให้เลือกเป็น Dem แล้วก็ตั้งชื่อ รู ห้าร้อย เซฟค่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ตัวชั้นข้อมูลของรูห้าร้อยก็ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะให้สังเกตถึงการเปลี่ยนแปลง ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง เพื่อนๆจะได้เห็นชัดขึ้น เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตัวที่เป็นรูห้าร้อยขึ้นมาแล้ว ในส่วนที่เป็นสีแดง ต่อไปนะคะ เราก็มาใช้คำสั่ง Union ต่อเลย ให้ไปคลิกที่ Geoprocessing นะคะ เหมือนเดิม และให้ไปที่คำสั่ง Union ให้ตัวข้อมูลออกมาเป็นตัว Union ห้าร้อย อยู่ รูห้าร้อยนะคะ แล้วก็ Admin ห้าร้อย ให้ทำการเซฟ ตั้งชื่อเป็น Final เสร็จแล้วเซฟค่ะ แล้วก็กดโอเคเมื่อเราทำการ Union เสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏดังภาพเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะเป็นวิธีการ add ไฟล์ ขั้นแรกให้ไปคลิกขวานะคะ ที่ Final แล้วก็ Open Attribute Table ให้ไปที่ Table Option แล้วก็ไปที่ Add File ให้เพื่อนๆตั้งชื่อที่ name ว่า Area ช่องที่สอง ให้เปลี่ยนเป็น False และให้ใส่ตัวเลขในไฟล์ Property ช่องแรกนะคะ เป็น ยี่สิบ ส่วนช่องล่างเป็น สอง ให้คลิกโอเค แล้วก็มีไฟล์ข้อมูลเพิ่มมาแล้วในช่องสีฟ้าที่คลิกให้เพื่อนๆดูนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆไปคลิกขวาที่ช่อง Area ที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้เพื่อใส่ข้อมูลตัวเลขลงไป แล้วให้ไปที่ Calculate Geometry กด Yes มันก็ขึ้นส่วนที่เป็นหน้าต่าง Calculate Geometry มาให้นะคะ จากนั้นให้คลิกโอเค เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าช่อง Area ที่เรา add ไฟล์ขึ้นมาเมื่อกี้ มีตัวเลขเข้ามาแล้วจนตัวส่วนที่เป็นของข้อมูล add เข้ามา ปิดหน้าต่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ให้ย่อหน้าต่าง ArcMap ลง แล้วให้ไปเปิดตัวโปรแกรม Microsoft Excel ขึ้นมา รอโหลดโปรแกรมสักครู่นะคะ หลังจากนั้นให้ไปทำการเปิดไฟล์ข้อมูล ArcMap ที่เราทำการเซฟเอาไว้ทำการ add ไฟล์นะคะ เลือก All File นะคะ หลังจากนั้นให้ไปที่ Final ตัวล่าสุดที่เราเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ เลือกเป็น dot dbf กดคลิกเปิด ตัวข้อมูลที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดก็ได้ขึ้นมาแล้ว และถ้าเกิดเราต้องการเสิร์ชหรือต้องการค้นหาในส่วนที่เป็นโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ก็ให้ไปที่แทรก แล้วให้ไปคลิกที่ Pivot Table แล้วก็เลือกตัวแรกนะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ก็ให้ คลิกโอเค หรือตกลง
ไม่ตาย
เมื่อเราตกลงเสร็จแล้วนะคะ ให้สังเกตว่าทางแถบขวามือของเรานะคะ จะมีรายการเขตข้อมูลของ ตัว Pivot Table ขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเราอยากทราบหรืออยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ให้เราไปติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยม มันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เรานะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับวิธีการวิเคราะห์แบบจำลองเวกเตอร์นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปฝึกทำดูไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ